มาเบิ่งลุงพันธุ์เฮ็ดเวียกพี่น้อง จักเราเฮ็ดอีสัง ตั้งแต่เช้าจนเพลยังบ่ได้กินข้าวอยู่ คือสิบสองโมงเลยได้มื้อนี้
เฮ็ดโต๊ะพี่น้อง
พุ่นน่ะ
เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดโต๊ะ
บ่ได้พักเลย
แปดสิบ
อยู่ทงไร่ทงนาพี่น้องเบิ่งกกควยกับละ
อ๋อมันยาวโพดมินเอามินอ่าตัวนี้
มามาพี่น้องมาเบิ่งว่าลุงพันธุ์เราเฮ็ดหยังนี่
ตัวนี้คือบุลมตัวว่าทางลายแตกบ่จักแตกอีหลีโอ้
มาเบิ่งชีวิตประจำวันลุงพันธุ์พี่น้อง เราบ่ได้อยู่ละล่าเฮ็ดแต่เวียกเกิดเป็นมือมาบ่ได้พักบ่ได้เซานี่แหละสิพี่น้องเอ้ยชีวิตคนจนทำงานทุกวันบ่ได้พักบ่ได้ผ่อน
เวียกเวียกบ่เฮ็ด เฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดโต๊ะพี่น้องเอ้ย
ป้าเบิ่งดูพี่น้องเราเฮ็ดหยังพุ่นน่ะชีวิตประจำวันต้องทำงานทุกวันพี่น้องเอ้ยลุงพันธุ์ชาวนา channel โตดำดำน้อยน้อยเบิ่งนำกันว่ามามาพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าเราเฮ็ดอีสังอันนี้เบิ่งดูนี่น่ะ เคยเห็น
เคยเห็นบ่ถ่ายรถต้นต้นหยกไม้ใช่ไหม
โอ้เบิ่งดูคนน้อยๆแต่ก็ขยันได้พี่น้องทำงานบ่หยุดน้อยก็บ่เป็นหยังขอเพียงแต่ว่าสู้การสู้งาน
คนนั้นคนน้อยๆเวียกบักใหญ่อืมป้าต้องให้พ่อแม่โต๊ะบาดนี้เว้นหาห้อยกูอืมนี่คือกันนะครับตัวนี้